ปลูกหุงหุงกระดกดกพุ่นนะ นะ โอ้พุ่น หุงกระดกดกพุ่นนะ ลูกเดี๋ยวมีจักต้นเนาะนี่ โอ้ มาหุงแล้วพี่น้องต้นหนึ่งพุ่นนะ ต้นหนึ่งพุ่นนะ พุ่นนะคนปลูก เออมาหุง ไหนลูก
สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
ชื่อออมสินค่ะ
น้องออมสินงวดที่แล้วบอกเลขยายถูกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ยายให้กี่บาทลูก ยายพังให้กี่บาท ฮะ
รู้ไหม
ฮะแล้วพี่ดาได้กี่บาทแล้วพี่ดา
3 บาท
ได้ 3 บาทเลยเหรอคะคุณพี่ดานะคะน้องออมสินมาเล่นกับน้องกับนาดานะคะ นี่งวดที่แล้วก็บอกน้องออมสินบอก ยายเขาถูก30เนาะ แล้วก็งวดที่ผ่านมาก็ถูก บอกอะไรนะบอก 12มันออก21วันนี้น้องออมสินจะบอกอะไรนะ เนี่ยวันนี้น้องกินอ่ะไหนเลขอยู่ไหนคะ
978
ไม่มี2 ตัวหรอลูก2 ตัวออกอะไร มาดูนะคะนี่ไอตัวหนังสือน้องเขาเองเลยนะเนี่ย ไหนดูดีสิลูก ไหนโอ้โหหนูอยู่อนุบาลอะไรอยู่ปอะไรนะ
ป.1
ป.1โอ้โหดูพี่น้องป.1เขียนตัวหนังสือได้ขนาดนี้โอ้โหเอ๊ะโรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนช่วยพรค่ะ
หรอหนูกี่ขวบ
7 ขวบค่ะ
7 ขวบโอ้ย7 ขวบข้างดูดิเขาพูดขานาดาละโอ้โหนาดากี่ขวบ
3
ว้ายนาดา5 ขวบค่ะ วันนี้นาดาจะมาบอกเลข FC พี่ออมสินจะมาบอกเลข FC เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไหนมีแต่3 ตัวลูกไม่มี2 ตัวเหรอ มีไหม2 ตัวมีไหม
มีอยู่
มีก็เขียนค่ะ
อ่ะ
ไหนเขียนดูนี่มานั่งเขียนดีๆองค์ข้างล่างข้างล่างข้างตรงนี้ เออเดี๋ยวให้น้าแป้งให้น้าแป้งดูว่าพี่ออมสินเขียนจริงๆไหมเนี่ย ดูนะคะ น้องออมสิน2 ตัวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห FC ก็จะเห็นนะเนาะว่าน้องออมสินเขาเขียน โหตัวแค่นี้7 ขวบ เขียนก็เป็นหมดแล้วนาดายังไม่รู้เรื่องอะไรเลย เด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้เด้อจ้ะ เลขน้องออมสิน งวดก่อนก็ได้ย่าได้เท่าไหร่นะ ยายได้50 บาทได้เท่าไหร่ยายถูก10 บาท ยายให้ค่าขนมเท่าไหร่นะ50 บาทอะลูก เนี่ยถ้าถูกนะ ถ้าเลขของงวดนี้นะ ให้ FC ถ้า FC ถูกนะให้ FC จะโอนตังค์มาให้หนูเลยนะเนี่ย ซื้อขนมเลยหนูจะได้อะไรหนูอยากได้อะไร
อยากได้ ค่ะอยากได้ขนม
อยากได้ขนม โอ้จัดไป พี่ดานะพี่ดาอยากได้อะไรคะ
ได้ของเล่นนี่ค่ะ
อยากได้ของเล่นหนูต้องมาบอกเลข FC ก่อน มาเร็วเร็ว บอกเลข FC ไม่เหมือนพี่ออมสินเห็นไหมพี่ออมสินก็ยังบอกเลย มาเร็วๆเลยหนูชอบตัวไหนพี่ดาเลขจะออกอะไรงวดนี้
มา
ฮะ พี่ดานี่งวดเลขจะออกอะไรคะ
8
8อะไรคะ
8 1
81เหรอคะ เหรอ
2 ตัว
จริงไหม ออกจริงๆนะเอาให้ออกจริงๆหนูจะได้อะไรนะ
ได้ของเล่นนี่ค่ะ
ได้ของเล่น
เอาชิ้นใหญ่
เอาชิ้นใหญ่เลยเหรอคะ
เอาที่เลี้ยงเด็กด้วย
เหรอเอาที่เรียนด้วยโอเค
อันนี้ก็มีเด็ก
FC ก็จะได้ยินเลยเนาะ
ไม่ใช่
ว่าถ้าถูกเลขมา พี่ออมสินอยากได้ขนมนาดาอยากได้ของเล่น วันนี้ก็ขอให้ FC ถือเลขนะจ้าเด้อเดี๋ยวเด้อเบิ่งเลขน้องออมสินเนี่ยเลขน้องออมสิน เดี๋ยวของนาดาเดี๋ยวนะของนาดา มีของนาดาด้วย ข้างนี้เป็นของออมสินในตัวหนังสือออมสินนะเนี่ยพี่ออมสินมาเขียนนาดาหน่อยลูกอ่ะเขียนนาดาเขียนเลขของเลขนาดาหน่อยค่ะ น้องออมสินเนี่ยเคยให้ถูกมา10 กว่างวดเนาะ10 กว่างวดติดกันมาแล้วนะน้องออมสินเนี่ย โอเคของเขียนเอาเขียนอ้าว อันนี้71แล้วก็81ใช่ไหมของพี่ดา เขียน81ด้วยเลยค่ะ71กับ81นะคะเลขนาดา โอเคค่ะเขียนตรงนี้ด้วยนาดา โนเนนเขียนเป็นไหมโนเนนรู้จักโนเนนไหมคะ
ตอนเด็ก
โนเนนกับโดเด็ก
เอ๊ะ สับสน
โอเคค่ะ นี่นะคะ ของน้องนาดา อันนี้ของน้องนาดานะคะอันนี้ของพี่ออมสินอันนี้ของนาดาอ้าวดูที่เลขของนาดากับเลขพี่ออมสิน ใครจะเข้าเนาะใครจะได้ของเล่นเนาะงวดนี้ แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องน้องออมสินเคยบอกมาถูกมาแล้ว10 กว่างวด ตอนนั้นน้องออมสินยังไม่โตขนาดนี้น้องออมสิน
เอาออกจากกิบ
นะพอได้พี่น้องหมู่คนก็มาเรียนนะผมนะ
เพื่อ
ยายช่วยยายตำหมากเหรอพี่ดา ยายตำหมากเหรอคะ ก็จะอยู่กันอย่างนี้แหละค่ะ
มาไปเพื่อพี่บีมอ่ะ
เล่นด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ
เฮ้ยกระดาษ
นะ เย็นๆมาแกก็จะมาเล่นด้วยกันค่ะ
พี่อ้วนนอนเตะ
นี่ไงคะน้องนอนอยู่
เอาทำอะไร ผีปวดคอ ใครบีบคอฉันเหรอ ไม่ใช่
พี่น้องไอ้ฝนตกอย่างแรงเลย
เรื่องมันรับลงมา
พี่น้องเอ้ยตอนนี้พายุเข้าแล้วพี่น้อง
ถามนะ
พายุเข้าฝนตกอย่างแรงเลย นะคุณนะ
พ่อจะพาไปหน้าเวที
ฝนตกอย่างแรงเลยพี่น้องเอ้ยคุณนะ
แต่กูได้หากูเลยยังตก
ฝนตกแรงมากเลยพี่น้อง
ฟันผุแล้วก็ปวดฟัน ไอ้แล้วก็ปวดฟันไม่โดน
ฝนตกพี่น้องฝนตก